สวัสดีฮะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาทูดิบกันอีกแล้วนะฮะ และวันนี้ฟูก็มาพร้อมกับ 10 ตำนานตัวประหลาดเหนือธรรมชาติสุดสะพรึง เฮ้ยนั่นก็เป็นเพราะว่าวันนี้ฟูจะมาพูดถึงไม่ใช่แค่ผี แต่เป็นปีศาจสัตว์ประหลาด และสิ่งในตำนานลี้ลับต่างๆนะฮะ เรามาฟังกันเลยที่ตัวแรก Poltergeist Poltergeist เป็นผีขี้แกล้ง เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่ไม่ได้เป็นอันตรายมากเท่าไหร่ ชอบขยับขว้างปาสิ่งของรอบๆตัวของตนเองเพื่อสร้างเสียงก่อกวนเรา นอกจากสิ่งของแล้ว ผีขี้แกล้งยังสามารถสัมผัส หยิก กัดข่วนหรือตีเราเพื่อให้เราสัมผัสถึงเขาได้ Poltergeist มีอยู่ในตำนานและเรื่องเล่าทั่วโลก โดยปรากฏการณ์หลายอย่างที่ผีประเภทนี้ทำนั้น คล้ายกับปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไปอย่างเสียงลมพัด เสียงเอียดอาร์ตต่างๆ เสียงขีดข่วนของสัตว์ตัวเล็กๆ หรือความรู้สึกความคิดและจินตนาการไปเองของสมองเรา เช่น อาการเย็นวูบวับ อาการเสียวสันหลัง หรือกระทั่งรู้สึกเหมือนมีคนมาแตะสัมผัสตัวเรา เรื่องที่2 Frankenstein Monster จะว่าไปแล้วแฟรงเกนสไตน์เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นผี ไม่ใช่เป็นปีศาจแต่น่าจะเป็นศพเดินได้มากกว่า เป็นตัวละครจากนิยายสยองขวัญเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่ถูกนักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างของตนเองทอดทิ้งเพราะรูปร่างอันอัปลักษณ์และน่ารังเกียจของมัน สิ่งมีชีวิตที่ถูกปลุกมาจากความตายร่างใหญ่สูงกว่า 2 เมตร แต่จิตใจของเจ้าปีศาจนั้นพยายามทำให้ตนเองเหมือนกับมนุษย์มากที่สุด ทั้งเรื่องการสื่อสารพูดคุย และมารยาทการเข้าสังคมกับมนุษย์ แถมยังมีความพยายามเข้ากับสังคมให้ได้ แต่ด้วยรูปลักษณ์ของมันที่เป็นเหมือนปีศาจไม่เหมือนมนุษย์ปกติทั่วไป จึงถูกมนุษย์รังเกียจเป็นเหตุผลให้เจ้าปีศาจตนนี้โกรธแค้นนักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างมันขึ้นมามาก และการออกตามล่าผู้สร้างของเจ้าปีศาจนี้จึงเริ่มขึ้น ตัวต่อไปมันก็คือซอมบี้นั่นเอง ปีศาจทั้งทางวิทยาศาสตร์และเวทมนต์ไสยศาสตร์ บางก็เชื่อว่าเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาด หรือการทำเวทมนต์ดำไสยศาสตร์ต้องห้าม เรื่องราวสิ่งไร้ชีวิตที่กลับมาจากความตายอันโด่งดัง มีการนำไปทำหนังหลายต่อหลายเรื่อง รวมถึงนิยายและเกมดังหลายต่อหลายเกม ความหลากหลายทางแนวคิดของนักเขียนบททำให้สัตว์ประหลาดประเภทนี้มีความน่ากลัวแตกต่างกันไปตามเรื่องราวนิยาย และบทของเกมตามยุคสมัยของเรื่องนั้นๆไป ตัวอย่างบางประเภทของซอมบี้ก็เช่น ฟื้นจากซากศพของมนุษย์ที่ตายไปแล้ว หรือสัตว์สิ่งมีชีวิตอื่นๆ กระทั่งการกลายพันธุ์ของไวรัสแบคทีเรีย เชื้อราหรือพยาธิต่างๆ การโดนคำสาปหรือเวทมนต์บางอย่าง การนำความเชื่อและสิ่งเล็กๆรอบตัว ที่มองเห็นและไม่เห็นด้วยตาเปล่าเหล่านี้ มาดัดแปลงเข้าในเนื้อเรื่องทำให้สร้างความกลัวจากสิ่งใกล้ตัวเราได้เป็นอย่างดี ตัวที่ 4 ชูปาคาบรา สัตว์ประหลาดในความเชื่อของชาวละตินอเมริกาที่เชื่อกันว่าหากสัตว์เลี้ยงตัวใดตายด้วยการถูกดูดเอาเลือดออกไปนั้นเท่ากับเป็นฝีมือของชูปาคาบรานักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาสัตว์ต่างๆที่คาดว่าถูกเจ้าชูปาคาบรานั้นดูดเลือดไปและได้พบว่าแท้จริงแล้วสัตว์เหล่านั้นไม่ได้ถูกดูดเลือดออกไปจริงๆเพียงแต่มองผิวเผินจากภายนอกแล้วร่างกายจะดูซูบผอมลงไปเท่านั้นลักษณะของชูปาคาบราจะแตกต่างไปตามแหล่งความเชื่อและพื้นที่นั้นๆบางแห่งก็บอกว่าตัวมันนั้นคล้ายกิ้งก่าเอเลี่ยนที่มีครีบเป็นแผงอยู่บนหลังบางก็บอกว่าเหมือนหมีป่าแต่ขนาดตัวเล็กกว่าหรือบางที่ก็มองแล้วเห็นคล้ายสุนัขที่ตัวใหญ่มากๆหรือบางที่ก็คิดว่าร่างที่แท้จริงของมันคือแวมไพร์ตัวต่อไปตัวที่ 5 บัญชี หลายๆคนอาจจะคิดว่านี่พนักงานในบริษัทของเราเป็นปีศาจเหรอเนี่ยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่บัญชีแบนชีความเชื่อของชาวไอซ์แลนด์เกี่ยวกับตำนานนางฟ้าผมยาวสีขาวในชุดสีเขียวเข้มคลุมด้วยผ้าคลุมเก่าๆสีดำมืดบางตำนานก็ว่าเห็นเธอใส่ชุดคลุมสีขาวมีผมยาวสีแดงนางฟ้าที่ดูแล้วคล้ายยมทูตที่คอยส่งเสียงร้องคร่ำครวญในยามค่ำคืนจากการสูญเสียคนที่รักในครอบครัวของตนไปจนดวงตากลายเป็นสีแดงก่ำโดยคำสาปของแม่ไม้คนหนึ่งแม่ไม้คนนี้ได้สาปแช่งครอบครัวของเธอให้พบกับความหายนะเพราะในอดีตคนในตระกูลเธอมีชายเจ้าชู้ที่ทำให้ลูกของแม่ไม้คนนี้เสียชีวิตและการที่ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ผสมกับเสียงของนกฮูกในเวลากลางคืนใครที่เห็นเธอแล้วเข้าไปใกล้หรือพยายามสัมผัสตัวเธอการพบเจอหรือพยายามทำสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าความตายกำลังเข้ามาหาคนผู้นั้นตัวที่ 6 แดร็กคูล่า ตำนานผีดูดเลือดหรือแวมไพร์ผู้มีอายุยืนยาวนับพันพันปี นิยายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่อยู่ร่วมกับมนุษย์มามากกว่า 100 ปี บางก็ว่ามีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ บางก็ว่าเป็นสัตว์มีปีก ลักษณะคล้ายกับมนุษย์ ตัวใหญ่ มีกรงเล็บและเขี้ยวที่แหลมคม และมีพละกำลังอันมหาศาลพอที่จะฉีกร่างของมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป รูปลักษณ์ของปีศาจตนนี้ก็เปลี่ยนไปด้วย ปัจจุบันแม้มนุษย์จะทำให้สายพันธุ์นี้ดูมีเสน่ห์หล่อเท่หรืองดงามแค่ไหน ก็ยังลบภาพว่าเจ้าปีศาจตนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่น่ากลัวมากๆอยู่ดี เพราะแท้จริงต้นกำเนิดตำนานแวมไพร์มาจากชาวโรมาเนียน ชื่อวลาดดิอิมพาเลอร์หรือวลาด the Third แดคูลา เจ้าชายแห่งวลาเคีย ผู้ปกป้องชาวโรมันตั้งแต่เหนือจดใต้แห่งแม่น้ำดานูบด้วยการกระทำอันโหดเหี้ยมที่ชอบเสียบร่างข้าศึกที่พ่ายแพ้ต่อตนเหมือนเป็นเครื่องประดับ การกระทำนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เหล่านักเขียนพูดถึง และเปรียบเสมือนว่าเจ้าชายคนนี้เป็นปีศาจกระหายเลือด ตัวต่อไป โจโรคุโม ความเชื่อของชาวแดนปลาดิบอย่างญี่ปุ่นเกี่ยวกับวิญญาณหรือปีศาจในร่างผู้หญิงบนหุบเขาสูง อาศัยอยู่ตามวัดเก่าศาลเจ้าหรือบ้านร้าง แปลงกายให้คล้ายหญิงสาวรูปงามเพื่อล่อลวงมนุษย์แต่หากอยู่ในร่างที่แท้จริงแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบสัตว์มี8ขาคงไม่อยากเจอตัวปีศาจตนนี้แน่ปีศาจแมงมุมนี้พวกเราอาจเคยเห็นอยู่ตามเกมหรือนิยายการ์ตูนเรื่องต่างๆที่กล่าวถึงตำนานหรือปีศาจในประเทศญี่ปุ่นโจโรโคโมจะมีวิธีหาเหยื่อเหมือนกับแมงมุมมากโดยการดักรอจับนักท่องเที่ยวและคนเดินป่าที่ผ่านไปมาใกล้กับที่อยู่อาศัยของตนและเมื่อเหยื่อติดกับก็จะใช้พิษที่มีทำให้เหยื่อนั้นหมดสติลงหลังจากนั้นก็จะใช้ใยของตนพันเหยื่อเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้แล้วกลับมากินเหยื่อที่ห้อยอยู่บนใยของตนในภายหลัง เฮ้ยน่ากลัว ตัวที่8คราเคนสัตว์ประหลาดใต้น้ำลึกตัวมหึมานิสัยดุร้ายตำนานเล่าขานที่ทำให้นักเดินทะเลและเหล่ากะลาสีเรือหวาดผวามายาวนานตำนานคราเคนกำเนิดขึ้นเมื่อปี 1180 คราเคนมีลักษณะคล้ายกับหมึกทะเลสายพันธุ์หนึ่งชื่ออาคิเทอุทิสหรือที่เราเรียกกันว่าหมึกยักษ์สัตว์ประหลาดที่มีหนวดยาวและปุ่มดูดเหนียวหนึบหนับอันทรงพลังสามารถบีบรัดร่างกายของมนุษย์ให้แหลกละเอียดได้อย่างง่ายดายคราเคนนั้นมีรูปร่างลักษณะรวมๆคล้ายกับปลาหมึกยักษ์มีน้ำหนักตัวรวมราว 2-3 ตันความยาวประมาณ 30-40 เมตรเฮ้ยและด้วยขนาดและน้ำหนักของมันที่ใหญ่มากทำให้คราเคนนั้นสามารถดึงเรือทั้งลำให้จมลงใต้สมุทรได้เลยตัวที่ 9 เซอร์เบรัสตำนานของชาวกรีซโรมันเกี่ยวกับสุนัขหลายหัวที่มีหางเป็นหัวของงูมีกรงเล็บของสิงโตที่คอยเฝ้าอยู่หน้าประตูอาณาจักรของเฮดิสตั้งแต่ครั้งที่เฮดิสอาศัยอยู่เมืองบาดาลจนถูกไล่ให้มาคุมเหล่าวิญญาณที่ขุมนรกจำนวนหัวของเจ้าสุนัขเฝ้าประตูนั้นต่างกันออกไปตามความเชื่อบางแห่งบอกว่ามีหัวเดียวมี2หัวมี10หัวหรืออาจมากไปถึง100หัวขนาดความสูงของมันใหญ่ประมาณ 4.5 เมตรและน้ำหนักตัวกว่า2ตันขึ้นรวมกับนิสัยอันดุร้ายมากๆของมันเฮดิสจึงให้มันคอยเฝ้าประตูนรกไว้และเซอร์เบรัสจะคอยกลืนกินวิญญาณใครก็ตามที่พยายามจะหนีออกไปจากขุมนรกรวมถึงมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากและเป็นของโปรดของมันและสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ werewolf นั่นเองค่ะมนุษย์หมาป่าปีศาจที่สามารถกลายร่างตนให้กลายเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาหรือหมาป่าตัวสูงใหญ่อันแสนดุร้ายมนุษย์หมาป่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับแวมไพร์ชอบกินเนื้อของมนุษย์เป็นอาหารขนาดของปีศาจตนนี้สูงราว 2.5 เมตรขึ้นและน้ำหนักตัวกว่า 140-200 กิโลกรัมและความปราดเปรียวว่องไวที่สูงมากมนุษย์หมาป่าจะกลายร่างเพราะคำสาปทุกครั้งเมื่อวันที่พระจันทร์ขึ้นเต็มดวงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่จะแยกมนุษย์หมาป่าได้ตอนที่มันอยู่ในร่างของมนุษย์นั้น คือให้สังเกตบริเวณคิ้ว หากคิ้วมีความดกดำหนา และปลายมาจรดกัน นั่นคือมนุษย์หมาป่าที่ปลอมตัวมา หรือบริเวณมือ หากนิ้วกลางของใครสั้นพอๆกับนิ้วชี้ และขนที่มือหนาและดก นั่นก็เป็นมนุษย์หมาป่าปลอมตัวมาเช่นกัน เอาละสิ ไหนดูนิ้วกับคิ้วของตัวเองสิ แล้วคนในครอบครัวเพื่อนรอบข้างล่ะ มีใครน่าสงสัยหรือเปล่า เอาละฮะ และนี่ก็คือ 10 ตำนานตัวประหลาดเหนือธรรมชาติสุดสะพรึงในวันนี้ที่ฟูนำมาเสนอ หากใครมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เลยฮะ แล้วกังฟูจะมาอ่าน หากใครอยากให้กังฟูทำเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันสำหรับวันนี้ปลาทูดิบก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีฮะ ไหนดูนิ้วตัวเองสิโอ้เท่ากันหมดเลยทุกนิ้ว